กัน
เพื่อนชวนไปเล่นบอลไม่อยากเล่นเลย อยากฟังเพลงมากกว่า
ทำไงดีครับ
ทำยังไงดี ครับ
เอาเลย
หนึ่งแกล้งทำไปเจ็บท้อง
ไปเพื่อนไปเล่นบอลกันไปไป
อุ้ย
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำอยู่นู่น
ไม่เชื่อ มีห้องน้ำส่วนตัว ไปแล้ว
สองแกล้งทำเป็นหกล้ม
มาเพื่อนไปเล่นบอลกัน อุ้ยสะดุดขาโดนงูกัดทำยังไงดีครับ
ไปหาหมอดิ
โอ้ยเหนื่อยเลยตอนนี้
สามแกล้งทำเป็นจานบินมา
ไปเพื่อนไปเล่นบอลกัน เฮ้ยเพื่อนจานบิน ไหน
สี่แกล้งทำเป็นกลัวหมา
ไปเพื่อนไปเล่นบอลกัน เฮ้ยหมา วิ่ง
ห้าแกล้งทำเป็นแม่โทรมา
ไปเพื่อนไปเล่นบอลกันแป๊บเดียวแม่โทรมา
เฮ้ย
แม่ฮัลโหล โอ้แม่อยู่โรงพยาบาลเหรอสวยแล้ว
ตั้งค่ะตั้ง เร็วรีบไปไปเลย
โปรดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะ